บอกเลย แรปแน่นอน
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ วันนี้อู๋อิ่มจะพาทุกคนมาที่ร้านอาหารบุฟเฟ่ร้านหนึ่งนะครับ ก็ เนี่ยฮะ อันนี้มันก็จะเป็นร้านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Copper Buffet นะครับ อ่า ภายในร้านจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันนะครับ Copper Buffet ไปครับ ก็
จุดของสเต็กหรือสังเกตง่ายๆจุดที่มีหม้อทองแดงแขวนอยู่นะครับ
ครับ เราก็มานั่งกันอยู่ที่โต๊ะแล้วนะครับก็
ลูกค้าสามารถสั่งเป็นเมนูสลัด
แปลกๆดีนะครับ
ซีซ่าสลัดนะครับทูน่า
ก็จะมีเอ่อ
หรือว่าเป็น Parma ham สลัดลูกค้าสามารถสั่งได้ที่จุดเดียวกัน
shelf หลาย shelf เลยให้เราเลือกนะครับ เอ่อโต๊ะก็จะ
กับจุดของสเต็กได้เลยนะครับ
แยกกันเป็นสัดส่วนชัดเจนนะครับ เป็นเหมือน
และสำหรับเมนูแนะนำนะครับซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิล signature ของ
มีที่กั้นให้นะครับ ทุกครั้งที่
Copper Buffet นะครับมาแล้ว
ลุกจากที่นั่งเขาจะให้เราสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งเลยด้วยนะครับก็
ต้องห้ามพลาดเมนูนี้เลยนะครับสำหรับซุปครีมเห็ดทรัฟเฟิล
เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศในร้านนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
เดินเข้าร้านมาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ
ตามกันมาเลยครับ
และเมนูอาหารไทยหลากหลายเมนูนะครับ ชาปูใบชะพลูนะครับจะเป็นเมนูอาหารไทยรสชาติจัดจ้านมีบัตรสมาชิกนะครับและเลือกชำระตั๋วเต็มเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก
บาท
ตรงนี้ก่อนนะฮะ
ลูกค้าสามารถสั่งเมนูอาหารพิเศษได้นะครับจะได้ท่านละหนึ่งจาน
อันนี้ก็จะเป็นพวกส้มตำนะครับ เนี่ยฮะ
ซึ่งโดยปกติแล้ว
ก็น่าทานมากเลยนะครับ
บัตรสมาชิกหนึ่งใบนะครับจะสั่งเมนูอาหารสูงสุดได้สี่ท่านนะครับแต่ในช่วงนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นเมนูโฟกา
นี่ฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นกุ้งนะฮะ กุ้งเนี่ยฮะมีเยอะมากนะครับ
นะครับทั้งสองเมนูไม่ว่าจะเป็นโฟกาที่ลูกค้าเลือกเอานะครับ
เยอะก็จะเป็น ของหวานนะครับ
ลูกค้าท่านใดที่ยังไม่มีบัตรสมาชิก
เป็นไอศครีมนะครับ
แนะนำให้ลูกค้า สมัครไว้ได้เลยสองคุ้มค่าแน่นอนนะครับบัตรสมาชิกเก้าร้อยเก้าสอง
ด้านนี้ฮะ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นกาแฟนะครับเป็นกาแฟ
ไปที่เคาน์เตอร์ของพนักงานเข้าเคาน์เตอร์นะครับ
อ่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเห็นเขาว่าจะเป็นทีเด็ดนะครับ ไปต่อครับ ไปกันต่อ ก็อันนี้น่าจะเป็นขาหมู นะครับ เป็นขาหมู นะครับ อืม น่าทานมาก น่าทานมาก เชฟเขาก็กำลังจะทำอาหารอยู่นะฮะ ส่วนอันนี้จะเป็นเอ่อแซลมอนนะฮะ เป็นปลาแซลมอน มีหมู เขาก็จะมีบอกว่า มีอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็ อ๋อ อันนี้จะเป็นแซลมอนซาซิมินะฮะ เป็นแซลมอนซาซิมิ นี่ฮะ แซลมอนสดๆ โอ้โห จะเป็น ขั้นตอนการเตรียม อืม น่าทานมากนะครับ เดี๋ยว นี้ครับหอยนางรม นิวซีแลนด์กุ้งขาวนะครับ นี่ฮะ โอ้ น่าทานมากนะครับ นี่หอยนางรมอยู่นี่ฮะ โอ้ เยี่ยมเลย เยี่ยมต่อดูกันต่อจัดจานออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ น่า น่าทานมากนะครับ อันนี้จะเป็นกุ้งเทมปุระนะครับ แล้วก็จะเป็นกุ้งทอดครีมชีสนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น แสงมันก็จะมืดๆหน่อยนะครับ จะประมาณอ๋อและอันนี้ก็คือ ไฮไลท์สำคัญนะครับซุปเห็ดทรัฟเฟิล จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้นะครับ นะฮะที่พี่เขากำลังตักอยู่ มันจะเป็นเซตแบบนี้นะครับ ซุปเห็ดที่นี่ต้องบอกเลยครับว่าเขาคือ signature ซุปเห็ดซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาชิมซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ อันนี้นะครับซุปเห็ดที่เขาบอกว่าเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับ ก็ อารมณ์ก็ อันนี้เป็นขนมปังเมื่อกี้ผมกัดไปคำนึงละ ขนมปังทอดกระเทียมนะครับ ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงไม่รู้แต่ผมอยากลองกินแบบเนี้ยคือจุ่มมันลงไปเลยนะครับ จุ่มมันลงไปเลย ก็จะประมาณนี้ อืม คือต้องบอกเลยครับว่า ซุปมันมีความข้นนะครับ ซุปมันเข้มข้น รสชาติมันก็จะ ละมุนละมุนหน่อยนะครับ อืม ต้องบอกว่าเป็น signature ที่เขา ที่ไม่ผิดหวังนะฮะสำหรับคนที่ชอบกินซุปเห็ด อันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิล อืม ยกเลยแล้วกัน อร่อยมาก ผมบอกเลยนะ บุฟเฟ่นะ อันนี้นะ ไม่พอสำหรับผมแน่นอนนะครับ ผมต้องเพิ่มเพิ่มสถานเดียวนะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว อีกเรื่อยๆ ในหลายเมนูให้นะครับ ตอนนี้เราเอาเมนูที่เขาว่าเป็นทีเด็ดนะครับ มาอยู่ในโต๊ะของผมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยครับว่า โต๊ะมันค่อนข้างเล็กมานิดนึงนะฮะนี่เดี๋ยวมีตามมาอีกเยอะเลยนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหอยนางรมนะครับ อันนี้ทีเด็ดของคนที่มา Copper Buffet ที่นี่นะครับ ต้องสั่งนะครับ อันนี้จะเป็นแซลมอนซาชิมินะครับ อันนี้ก็จะมีวาซาบิกับตัว อะไรเนี่ย น้ำจิ้มเขาแหละ เออเนาะ แล้วอันนี้ก็ซุปเห็ดวาฟเฟิลนะครับ นี่อันนี้ก็ทีเด็ดนะครับ ไม่เขาบอกว่าเขาเคลมว่าคนกินซุปเห็ดอันนี้มากกว่าน้ำเปล่าในร้านเขาอีกนะครับ อร่อยมากนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นกุ้งเทมปุระ นะฮะ มีปลากระพงมีโอ๊ยอะไรไม่จำไม่ได้เยอะมากนะครับ นี่อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผานะฮะเออตัวไซส์ก็ตัวเล็กๆหน่อยนะครับ นี่ มาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่ม กันเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองชิมให้ดูก่อนนะครับ ก็ ของชอบผมเลย ดูปลาแซลมอนนะครับ ดูเนื้อของเขาแบบนี้นะฮะนี่ กล้องมันไม่โฟกัสอะเนาะต้องขออภัยด้วยนะครับ นะฮะ เนื้อเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่าเนื้อมันจะมีความเนียนมันไม่เหมือนแซลมอนเกรดตลาดอะ เนื้อมันจะแบบ ไม่รู้อะเดี๋ยวลองกินดูเดี๋ยวก็รู้เอง จิ้มกับน้ำจิ้ม อืม นี่น้ำจิ้มทั้งหมดเลย จะชิมให้ดูทีละอย่างเลยนะครับ อืม ชิ้นแซลมอนเนี่ยเนื้อมันจะแน่น เนื้อมันจะแน่นนะครับ ดีเลยดี เนื้อแน่น เนื้อไม่ติดหวานมากนะสำหรับผมนะ ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ อืม ดีมาก ถ้าผมดูไม่ผิดก็น่าจะเป็นปลากระพงนะ อันนี้จะเป็นปลากระพงทอดนะครับ อันนี้เขาราดน้ำจิ้มมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมสั่งรวมมาเลย อยู่ในจานเดียวกันเลย ผมบอกว่าขอทุกอย่างรวมกันมา เขาก็หยิบให้ใส่จานเดียวมาเลย ลองดู อืม เนื้อปลาพอไปทอดมันมีความหวานในตัวอยู่แล้วด้วยนะครับ ที่เป็นปลากระพง ปลากระพงทอด อืม ดี อือหือ ดีมาก อืม อันนี้ต่อเลย หอยนางรม ที่เขาเคลมว่า มันคือ signature ของการที่คุณได้มา <coughs> ที่ร้าน บุฟเฟ่ Copper Copper Buffet เออ นั่นแหละ ใส่พริกเผาลงไปนะ อืม แล้วแต่คนชอบกินเลย ก็จะมี ผักแก้มมีอะไรให้ มีหอมแดงทอดใส่บางๆ โปรยบางๆ ตรงนี้นะ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะ แล้วก็เดี๋ยวยืมช้อนโต๊ะข้างกัน น้ำจิ้ม จิ้ม อืม อืม เนี่ย บอกเลยว่าของดีของดี ไม่รู้ว่าวันนี้อาจจะกินแบบว่าไม่เก็บทรงนะ กินเลย เราว่าอยากกินมาก หัวมันแพง อย่าลีลาเยอะ กินเลยแล้วกัน อือหือ หอยดี หอยดีมาก อืม กินไม่ถูกแล้ว โอ้แต่ผมติดใจอันนี้วะ อันนี้เนาะ แซลมอน ปลาแซลมอน เนื้อที่นี่ไม่ใช่แซลมอนตลาดอะ ผมบอกเลย ผมว่าราคานี้ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมบอกเลยวันนี้ผมมาผมเล่นแต่ ของที่เขาว่าเป็น signature อย่างเดียว ผมลุยหมด อือหือ เดี๋ยวผมต้องลุกไปเอาอีก อันนี้ก็เป็น ซุป มันที่ผมถ่ายรูปไปให้ดูแล้ว มันมีความแบบละมุนมาก แล้วมันเข้มข้น เขาถึงกล้าเคลมว่าคนกินเยอะกว่าน้ำเปล่าอีก เมนูเนี้ย อือหือ อ๋อขอบคุณครับ เมนูมาเพิ่มว่ะ เอาเว้ย หมูสามอย่าง อืมอยากจะถ่ายให้ดูจริงๆ อันนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนสเต็กนะครับ ก็จะเป็นเซตเมนูหมูสามอย่างนะครับ คือตอนนี้บอกเลยครับว่าจานเจิดเนี่ยแม่งไม่มีที่วางละ เต็มไปหมดเลย อันนี้โอ้โห ผมบอกเลย ผมว่าชิ้นนี้ผมต้อง ไปเบิกอีกแน่ๆเลย เนี่ย ทำมาแบบชิ้นแบบ คนอื่นอ่ะ ผู้หญิงอาจจะทานประมาณสองสามคำหมด แต่เดี๋ยวผมจะทานแบบคำเดียวให้หมดไปเลย ชิ้นเท่านี้ ชิ้นเท่านี้เลย อืม ไป อื้อหือ มีน้ำมานิดๆ หวานๆ อืม หมูมีความหวาน ถ้าเป็นซอสของมันที่ที่ให้มา ดีนะ ส่วนอันนี้เหมือนจะเป็น คอหมูย่าง นะฮะ ไปลองให้ดู อืม มันจะมีความมันนิดๆ เหมือนเหมือนมันมีกระเทียมมาหน่อยนึงนะ เป็นกระเทียม อืม อืม อร่อยมาก มันจะติดมันๆหน่อย มันจะแบบ แต่ texture ของมันที่โดดๆมาเลยคือมันจะมันหวานๆหน่อย ชัดๆ สวย โอ้ย ส่วนอันนี้ หมูอะไรก็ไม่รู้อะ อืม จิ้มแบบหมูตลาดนัดเลยกู อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวจะกินให้ดู อืม ขาหมูนี่หว่า นี่คือขาหมู ทีนี้ คือที่ผมรู้เพราะอะไรรู้ไหม คือกัดไปอ่ะ <coughs> ด้วยความที่ผมชอบกินขาหมูเยอรมันอยู่แล้วนะฮะ กัดไปผมรู้เลย มันจะกรึบนิดนึงตรงหนังมัน ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นขาหมู อืม ยับ วันนี้ บอกเลย ยับแน่นอน นะ แล้วต่อไป เราก็จะมากินกุ้งแม่น้ำ เนี่ย มัน หัวมัน อืม กุ้งถามผมนะ ผมเฉยๆนะ กุ้งที่นี่ ไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้น คือบอกเลย หากินได้ปกติสำหรับผมเฉยๆนะ ผมไม่ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ อืม ผมขอตัวไปทานก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าอาหารมันเต็มโต๊ะมากเลย แล้วมันถ่ายก็ถ่ายลำบากมากนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ ติดฝากติดตามอู๋อิ่มในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวไปทานก่อนนะครับ หลังกล้อง <laughs> นะครับ นะครับ ขอบคุณมากเลยที่รับชมมาจนถึง จบคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆ ยังไงก็ฝากกดไลค์ Facebook นะครับ อูนะครับ เดี๋ยวผมมีลิงก์ทิ้งไว้ให้ มีชื่อทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อู๋อิ่มนะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ สวัสดีครับ